ครับ
มาถึงแล้วนะคะทุกคน
ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
วัดศรีกันค่ะนี่ มาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ โอ้ ของกินเยอะค่ะ คนก็เยอะ ของกินก็เยอะค่ะ
ฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี แค่เราก็เท่าไหร่ ก็ยังไม่ได้
นี่ของกินเยอะมากค่ะ พามาเที่ยวงานค่ะ
คุณอานิสงส์ของการออกจาก
นี่ ของกินเยอะมากค่ะทุกคน ของกินเยอะมาก
จะต่าง
น้ำผลไม้สดปั่นอร่อยอร่อยหวานเย็นชื่นใจสิบบาทครับ น้ำผลไม้สดปั่นอร่อยอร่อยหวานเย็นชื่นใจสิบบาทครับ
อานิสงส์ ผลต่อ รูปลักษณ์ร่างกาย
น้ำผลไม้สดปั่นอร่อยอร่อยหวานเย็นชื่นใจสิบบาทครับ
ข้อที่สาม ข้อที่หนึ่งจง
น้ำผลไม้
วันนตา ข้อที่สองสุสัทธนังข้อที่สาม
คนเยอะค่ะ
เป็น
คนเยอะจริงค่ะทุกคน นี่นกนกหมุนหมุนหมุน
เสียงดีเสียงเพราะ
อืม โอ้ ทำไมอ่ะ
หรือมีชื่อเสียง คนนิยมชมชอบ
โอ้โห
เหมือนดังสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละ เขามีอานิสงส์มานะครับ เป็นบุญเก่าส่งผล บุญเก่าส่งผลมาประกอบกับกรรมใหม่ในปัจจุบันนี้ ลงถูกที่เดินถูกทางวางถูกท่า ทำให้บุญนำพาเทวดาอุ้มส่ง เกิดความสำเร็จในกิจที่ทำในคำที่พูด จึงมีความเจริญก้าวหน้าอานิสงส์นั้นส่งผลมา เจริญแล้วเจริญอีกดีแล้วดีอีกเนาะ ครับสุสักรตา อ่า ข้อที่สี่
ของกินเพียบค่ะทุกคน
อ่าปริวาโร คือจะมีบริวารคอยช่วยเหลือ กับบริวารเนี่ยถือว่าสำคัญในคนเรา ไม่ว่าจะเป็นคนจนคนรวยถ้าขาดบริวารแล้ว
นี่ค่ะ
จะเป็นคนที่ไม่มีกำลังอย่างหนึ่งเรียกว่าบริวารกำลังเนาะ
แพ้แล้วนะครับเบอร์สอง
เออ